เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 271 สหายเก่าไม่ได้พบกันนานแล้ว ขณะกล่าวฟองสีแดงและสีขาวที่เหี่ยวแห้งก็พองตัวขึ้นอีกครั้ง แทบจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ไม่มีผิดเพี้ยน เว้นเสียแต่ว่ามีจุดสีดำเล็กๆปรากฏขึ้นตรงแกนกลาง เจ้าอาจมองว่าอาคมหวงห้ามเป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์ และหนอนดำเป็นไวรัสที่เจาะเข้าไปในร่างกาย หยวนฉีอธิบายสืบต่อ เนื่องจากอาคมหวงห้ามสองชั้นนี้ลี้ลับซับซ้อนเกินกว่าที่จะทำลายทั้งหมดได้ในคราวเดียวหนอนดำของข้าจะใช้กลยุทธ์กัดเซาะเข้าไปทีละเล็กทีละน้อย ผสมตาปลาเข้าไปปลอมปนกับไข่มุก หลังจากกัดเซาะสำเร็จก็จะแปลงโฉมโดยใช้รูปแบบของพวกมันเอง เพื่อหลอกลวงอาคมหวงห้ามว่าเป็นพวกเดียวกัน รอจนกว่าอาคมหวงห้ามมากกว่า 90% จะถูกแทนที่ด้วยหนอนดำ ถึงเวลานั้นจึงสามารถเปิดฉากการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ กล่าวถึงตอนนี้ยวนฉีก็หยุดลงจ้องมองหลีเหยาด้วยสีหน้าแปลกๆหลีเหยาไม่เข้าใจจ้องกลับไปที่ยวนฉีอย่างงุนงง หลังจากผ่านไปครึ่งนาทียวนฉีทอดถอนใจกล่าวว่า เหตุผลที่ข้าเสียเวลาอธิบายให้เจ้าฟังทั้งมากมาย ถึงกับเปรียบเทียบเคล็ดวิชาลับอันลึกซึ้งเป็นคำอุปมาที่เรียบง่าย เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ ก็แค่จะบอกว่านี่เป็นเคล็ดวิชาลับที่ซับซ้อนและร้ายกาจยิ่งข้าต้องใช้เวลาหลายปีในการประดิษฐ์คิดค้นและคร่ำเคร่งฝึกฝนอย่างหนักกว่าจะมีความสำเร็จได้ถึงขั้นนี้ ซึ่งหมายความว่า มันแพงมาก หลีเหยาผงะใบหน้ากลายเป็นแดงก่ำทันที ขออภัยด้วยปรมาจารย์หยวนข้าไม่ทราบจริงๆว่าการทำลายอาคมหวงห้ามสองชั้นนี้จะต้องใช้เงินเท่าใด ยวนฉีกล่าว โดยปกติแล้วผู้ที่มาหาข้ามักจะต้องเจอกับโรคร้ายที่รักษาไม่หาย ซึ่งนักทำลายอาคมหวงห้ามคนอื่นไม่อาจแก้ปัญหาได้ แน่นอนว่าค่าจ้างของข้าย่อมต้องมีราคาแพงกว่าปกติ โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ที่ราวๆ100 ล้าน 100 ล้าน หลีเหยาแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อมันไม่ว่าอย่างไรก็ไม่คุ้นเคยกับระดับราคาในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรเสียทีระดับความฟุ้งเฟ้อเกินจริงนี้มันอะไรกัน แน่นอนไม่เช่นนั้นเจ้าว่าข้าจะเล่นกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ได้อย่างไรกันเล่า หยวนฉีกรอกตา จากนั้นหันเหหัวเรื่องทันที กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า อย่างไรก็ตาม มีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากรู้มาก เมื่อครู่เจ้าเพียงชี้แนะตามสบายไม่กี่คำ ก็สามารถช่วยให้ข้าทุบตีเกาหลง จมธรณี แม้แต่สถิติส่วนตัวของข้าก็ดีขึ้นกว่า 7% ข้าสงสัยว่าหากเจ้าตั้งใจปรับแต่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ให้เหมาะสมกับรูปแบบการขับของข้าโดยเฉพาะ จะเกิดอะไรขึ้น ข้าเป็นยอดฝีมือ เจ้าเองก็เป็นยอดฝีมือ ข้าจะช่วยเจ้าทำลายอาคมหวงห้ามสองชั้น โดยไม่คิดเงิน เจ้าก็ช่วยข้าปรับแต่งกระสวยบินเป็นการแลกเปลี่ยน เจ้าเห็นว่าอย่างไร คำขอนี้ไม่มากเกินไป ลีเหยาขบคิดอยู่ชั่วขณะ จากนั้นกล่าวว่า แต่หากไม่มีห้องทำงานปรับแต่งและชิ้นส่วนประกอบสำหรับการปรับแต่ง ข้าก็ไม่อาจทำอะไรได้ หยวนฉีรีบกล่าวว่า ข้าสนิทสนม คุ้นเคยกับร้านปรับแต่งกระสวยบินหลายแห่งในละแวกนี้ หากจะขอหยิบยืมห้องทำงานปรับแต่งและช่างปรับแต่งสักหลายคน เพื่อเป็นลูกมือของเจ้า รับรองว่าไม่มีปัญหา พวกมันยังมีชิ้นส่วนประกอบสำหรับการปรับแต่งอย่างครบครัน และแม้ว่าจะไม่มีสินค้าที่เจ้าต้องการใช้ก็ไม่เป็นไร พวกเราสามารถขอให้ตัวแทนจำหน่ายกระสวยบินรายใหญ่จัดส่งมาให้ทันที เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา ไม่ว่าเจ้าต้องการสิ่งใด เพียงแค่บอกมาเท่านั้น ลีเหยาไตร่ตรองอยู่ชั่วครู่ จากนั้นกล่าวอีกว่า ข้าต้องการบันทึกภาพการแข่งขันกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ของท่านจากทุกมุมมอง ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะข้าต้องวิเคราะห์รูปแบบนิสัย ความเคยชิน และขีดความสามารถในการขับของท่านอย่างละเอียด หยวนฉีพยักหน้าพลางกล่าว ไม่มีปัญหา ปกติข้าบันทึกภาพการแข่งขันแต่ละครั้งเอาไว้อย่างครบถ้วนอยู่แล้ว อีกสักครู่จะรวบรวมมาให้ เจ้ายังต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ มี ลีเหยากล่าวอย่างเคร่งขรึม แสดงกระบวนท่าวรยุทธ์ให้ข้าดูสักเล็กน้อย หยวนฉีตะลึงงัน กระบวนการประสานงานระหว่างมือเท้าและร่างกายนับเป็นคุณสมบัติสำคัญอันดับแรกของนักขับ ข้าจำเป็นต้องร่วงรู้ขีดความสามารถของท่านอย่างละเอียด ลีเหยาอธิบาย หยวนฉีขมวดคิ้วแนบแน่น ทันใดนั้นร้องตวาดเสียงแปลกพิกล คนขายจู่ๆก็ป่วยเป็นโรคกระดูกอ่อน ร่ายรำกระบวนท่า 13 สัตว์ร้ายสัปยุทธ์ที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวออกมา นายท่านวิเศษมาก นายท่านไม่ว่าจะทำอะไรก็หล่อเหลาน่าดูไปเสียทั้งนั้น ทำให้เซียวโหยยากจะหักห้ามใจได้จริงๆ วิญญาณเทียมทั้งสองร่าง สั่นระทวยราวกับดอกไม้ไหวอยู่ด้านข้าง ส่งเสียงหอบหายใจครั้งแล้วครั้งเล่ายวนฉีขบกรามแน่น ถามว่า เช่นนี้ใช้ได้แล้วหรือไม่ ดี เท่านี้ก็พอแล้วหลี่เหยาแย้มยิ้ม10 นิ้วเริ่มไม่อยู่นิ่ง ดีดเด้งขึ้นมาเองราวกับควบคุมไม่ได้ เสียงกระดูกรั่นเกรียวกราวดังระรัว กลิ่นอายสภาวะของยอดฝีมืออันน่ากลัวแผ่ซ่านออกมาจากรูขุมขนทั้ง 36,000 จุดทั่วร่าง หาได้ด้อยกว่าสภาวะของยวนฉียามที่อยู่หลังแป้นพิมพ์เสมือนเมื่อสักครู่นี้ไม่ ครึ่งชั่วโมงต่อมาในร้านปรับแต่งกระสวยบินไม่ไกลจากโกดังของหยวนฉี เถ้าแก่ซุน ปรมาจารย์ฟางท่านนี้เป็นยอดฝีมือคนใหม่ที่ข้าเชื้อเชิญมา ข้าจะให้มันช่วยปรับแต่งดาวทลายทัพที่ข้าส่งมาซ่อมที่นี่เมื่อวันก่อน ขอหยิบยืมห้องทำงานปรับแต่งและช่างซ่อมกระสวยของท่านสักหลายคน คงไม่มีปัญหาใดกระมัง หยวนฉีสนิทสนมคุ้นเคยกับเจ้าของร้านปรับแต่งกระสวยบินแห่งนี้เป็นอย่างดี พอมาถึงก็กล่าวจุดประสงค์การมาอย่างยิ้มแย้ม ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ปรมาจารย์ฟางท่านนี้ซ่อนคมงำประกาย ท่วงท่าสงบเยือกเย็น เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น เพียงมองแวบเดียวก็ทราบว่าเป็นยอดฝีมือที่ยากจะพบพาน ได้มีโอกาสเรียนรู้จากปรมาจารย์ฟาง พวกเรามีแต่ยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติ ไหนเลยจะมีปัญหาอันใดได้ เถ้าแก่ซุนแย้มยิ้มหน้าบานทำท่าเชื้อเชิญคนทั้งสองเข้าไปด้านใน แต่ในใจรอบคุ้นคิด ครั้งนี้ไม่ทราบว่าเจ้าแพะอ้วนตัวนี้จะถูก ยอดฝีมือคนใหม่นี้สูบเลือดสูบเนื้อไปอีกเท่าไหร่ เรื่องเช่นนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ทุก3 วัน 5 วัน ยวนฉีมักจะพบยอดฝีมือสักคนสองคน มาช่วยมันปรับแต่งกระสวยบินอยู่เป็นประจำ เถ้าแก่ซุนก็ไม่รู้หรอกว่าคนเหล่านั้นเป็นยอดฝีมือปรับแต่งกระสวยบินจริงหรือไม่ ทว่ามีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันเสมอ คือคนเหล่านั้นล้วนแต่เรียกราคาสูงมากจนน่าตระหนก แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้เถ้าแก่ซุนย่อมไม่เปิดเผยออกไป เพราะมันเองก็ไม่ได้แตกต่างจากยอดฝีมือเหล่านี้ ที่จะต้องอาศัยสูบเลือดจากหยวนฉีเพื่อไปเลี้ยงดูครอบครัวของตนเช่นกัน ไม่ว่าอย่างไร แพะอ้วนหยวนฉีผู้นี้ก็เป็นนักทำลายอาคมหวงห้ามที่เก่งกาจและร่ำรวย เพียงเงินจำนวนเล็กน้อยเท่านี้ เรียกได้ว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วง ทุกคนล้วนออกมาเผชิญโลก ให้ความสำคัญแก่การผูกมิตรเพื่อทำกำไรเงินทอง ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ร่ำรวยไปด้วยกัน มีอันใดไม่ดี ใหญ่ต้องหาเรื่องฉีกหน้าคนในแนวร่วมเดียวกัน จนเป็นเหตุให้ลูกค้ารายใหญ่เตลิดหนีไปด้วย ดังนั้นทันทีที่หลี่เหยาเดินเข้ามา เถ้าแก่ซุนก็เริ่มสรรเสริญเยินยอเป็นการใหญ่ หลังจากรับฟังคำที่มันพร่ำกล่าวชื่นชมเป็นเวลา5 นาที หลี่เหยาก็กลายเป็นสุดยอดฝีมือปรับแต่งกระสวยบินชั้นแนวหน้าในสหพันธ์ซิงเหยาไปแล้ว เช่นนั้นข้าจะฝากดาวทลายทัพสุดรักสุดหวงของข้าไว้กับเจ้า นี่เป็นกระสวยบินซูเปอร์คาร์ที่ข้ารักมากที่สุด เพียงแต่เมื่อหลายวันก่อนเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยทำให้ต้องส่งเขาซ่อมบำรุงที่นี่ เป็นเหตุผลที่วันนี้ข้าต้องเปลี่ยนไปใช้กระสวยบินสำรองชั่วคราว ยวนฉีกล่าวด้วยรอยยิ้ม จากนั้นกล่าวสืบต่อ อาคมห่วงห้ามสองชั้นของเจ้า ยากจะทำลายได้ คาดว่าต้องใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่า1 คืน ตอนนี้ข้าจะกลับไปจัดการกับมันให้เรียบร้อย ระหว่างนี้หวังว่าเจ้าจะสามารถมอบชีวิตใหม่ให้แก่ดาวทลายทัพของข้าได้ ยวนฉีกล่าวทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก็จากไปทันที เถ้าแก่ซุนกับช่างซ่อมบำรุงหลายคนรีบขยับเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มกว้างขวาง สหายท่านนี้พวกเราไม่เคยพบกันมาก่อนกระมัง ลีเหยาพยักหน้ากล่าวว่า ข้าไม่ได้เป็นคนในวงการแข่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ เป็นเพียงแค่มือสมัครเล่นที่ปรับแต่งกระสวยบินตามความพอใจเท่านั้น เถ้าแก่ซุนและช่างซ่อมบำรุงหลายคนหันไปมองหน้ากันรอบอุทานในใจ น่าทึ่งมาก เป็นแค่มือสมัครเล่นแต่กลับได้รับความไว้วางใจจากหยวนฉี คนผู้นี้ต้องมีดี ครั้งนี้พวกเจ้าอาจได้ประโยชน์ไม่น้อย ลองจับตาดูวิธีการทำงานของมันให้ดี เถ้าแก่ซุนส่งสายตาบอกใบ้แก่เหล่าช่างซ่อมบำรุงประจำร้าน ยวนฉีแม้เป็นแพะอ้วน แต่ไม่ใช่มือใหม่ที่ไม่ร่วงรู้อะไรเลย มันพอจะมีสายตาและข้อวินิจฉัยของตนเองอยู่บ้าง ผู้ชำนาญการครึ่งครึ่งกลางๆ ที่คล้ายเข้าใจคล้ายไม่เข้าใจเช่นมัน นับเป็นเหยื่อที่ดีที่สุดสำหรับการหลอกลวงเงินทอง แต่หากคิดจะหลอกลวงเงินทองของมัน ท่านต้องมีฝีมือที่แท้จริงด้วย เถ้าแก่ซุนและเหล่าช่างซ่อมบำรุงอดสงสัยไม่ได้ ว่าปรมาจารย์ฝางท่านนี้มีดีอันใด จึงสามารถได้รับการยกย่องจากหยวนฉีให้เป็นยอดฝีมือ หลี่เหยาไม่แยแสสนใจปฏิกิริยาของผู้อื่น เพียงจมดิ่งอยู่ในโลกของตัวเอง หลังจากครุ่นคิดไตร่ตรองอยู่ชั่วขณะ มันก็เสียบแผ่นหยกที่หยวนฉีมอบให้เข้าไปในสมองกลผลึกวิเศษขนาดเล็ก วุบ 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 บันทึกภาพการแข่งขันของหยวนฉีมากกว่า 10 รายการ ถูกฉายออกมาพร้อมกันหลี่เหยาเริ่มศึกษาอย่างตั้งใจ การศึกษานี้กินเวลานานกว่า 3 ชั่วโมง หลี่เหยานั่งแน่วนิ่งไม่ไหวติง กระทั่งขนตายังคล้ายแทบไม่ขยับแม้แต่น้อย หลังจากศึกษาบันทึกภาพการแข่งขันมากกว่า 300 รายการ แต่ละรายการเล่นซ้ำไม่ต่ำกว่า 7-8 รอบ มันก็ยังเล่นภาพช้าซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้ง มันใช่หลับไปแล้วหรือไม่ ช่างซ่อมบำรุงผู้หนึ่งอดกระซิบถามไม่ได้ หลังจากเฝ้าดูอยู่อย่างคาดหวังเป็นเวลานาน ทุกคนก็หมดความอดทนตั้งแต่แรก หลายคนหาวอด แม้แต่เถ้าแก่ซุนยังแทบทนไม่ได้ หลังจากผ่านไปอีกกว่า1 ชั่วโมง ลีเหยาลุกขึ้นอย่างกระทันหัน ปลุกเถ้าแก่ซุนที่งีบหลับไปแล้วขึ้นมา ดาวทลายทัพอยู่ที่ใด ข้าจะไปทดสอบการทำงานของกระสวย ภายในโรงรถท่ามกลางความมืดมิดอันลึกล้ำจอดไว้ด้วยกระสวยบิน 7-8 ลำ ในหมู่พวกมันยังมีกระสวยสงคราม ซึ่งมีราคาค่างวดกว่าหลายสิบล้าน แต่พวกมันล้วนถูกกระสวยบินสีดำปนแดงที่อยู่ตรงกลางบดบังรัศมีจนหมดสิ้น กระสวยบินซุปเปอร์คาร์ลำนี้มีรูปร่างดุดันยิ่ง เต็มไปด้วยเหลี่ยมมุมแหลมคมราวกับมีดสั้นสีดำที่เปื้อนเลือด ให้ความรู้สึกประหนึ่งว่าพร้อมจะทะลวงท้องฟ้าและฉีกทำลายดวงดาว เมื่อหลับตาลงลีเหยาดูเหมือนจะมองเห็นภาพกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ลำนี้ ควบดิ่งเข้าไปในคลื่นสัตว์อสูรขนาดใหญ่ อาศัยเพียงความเร็วขั้นสุดยอด ฉีกทะลวงสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนผ่าคลื่นสัตว์อสูรออกเป็นสองส่วน โดยไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้ ไม่น่าแปลกใจที่ถูกขนานนามว่าดาวทลายทัพ มันสามารถฉีกทะลวงกองทัพขนาดใหญ่ บุกตะลุยจากด้านหน้าสุดไปจนด้านหลังสุดราวกับผ่ากระบอกไม้ไผ่ ห้องนักขับที่คล้ายปีกค่อยๆเลื่อนเปิดออกสองฟากข้าง ลีเหยานั่งลงบนที่นั่งคนขับ เส้นใยปราณยืดขยายออกไปทุกทิศทาง แทรกซ้อนไปอย่างช่องว่าง เจาะเข้าไปในทุกซอกทุกมุมของกระสวยบิน ลีเหยารู้สึกว่าตัวมันกับดาวทลายทัพคล้ายหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีเลือดเนื้อและจิตวิญญาณเดียวกัน ตุบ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 เมื่อฝาครอบห้องนักขับปิดลง โลกทั้งใบคล้ายเลือนหายไป รอบข้างกายเป็นเงียบสงัดอย่างประหลาด เพียงได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆ ตุบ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 นานเพียงใดแล้วที่มันไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเร็วขนาดนี้ บนหน้าจอควบคุมเต็มไปด้วยพลังปราณกระแสความคิดกวาดผ่านบนหน้าจอค่ายกลควบคุมสว่างเรืองรองขึ้นทีละชุดทีละชุด บุ้มบุ้มบุ้ม ค่ายกลต้านแรงโน้มถ่วงของดาวทลายทัพเริ่มทำงานลอยออกจากตำแหน่งเดิมเล็กน้อย ตัวกระสวยเริ่มสั่นเบาๆเปล่งเสียงคำรามกระหึ่มประดุจสัตว์ร้ายซึ่งได้พบเหยื่อที่เฝ้ารอมานานก่อนที่จะกระโจนเข้าขยำอดตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นไม่ได้ มาเถอะ ให้ข้าชมดูว่าดาวทลายทัพลำนี้ หรือไม่ก็ตัวข้าเองจะสามารถสำแดงศักยภาพได้ถึงระดับใด ในส่วนลึกของอาณาจักรสมองของหลี่เหยาสุกซ่อนความทรงจำเกี่ยวกับการแข่งรถไว้มากมาย นี่เป็นความทรงจำแรกสุด เมื่อมันมายังโลกใบนี้ ลึกซึ้งยิ่งกว่าเศษชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยียจือนับร้อยเท่า การแข่งรถเป็นสหายเก่าของมัน แทบจะเป็นสัญชาตญาณของมัน และ 3 เดือนของการฝึกควบคุมชุดรบผลึกวิเศษยังมอบทักษะการขับไม่เอี่ยมให้แก่มันอีกมากมาย รีเหยาคุ้นคิดมานานแล้วว่าการขับชุดรบผลึกวิเศษมีส่วนคล้ายกับการขับกระสวยบินซุปเปอร์คาร์เป็นอย่างมาก เพียงแต่ระดับความยากสูงกว่าหลายเท่า แม้แต่ชุดรบผลึกวิเศษมันยังสามารถควบคุมได้ ดังใจปรารถนา ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงกระสวยบินซุปเปอร์คาร์แล้ว หน้าจอควบคุมกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเป็นพิเศษสำหรับคนทั่วไป ในสายตาของลีเหยากลับเรียบง่ายไม่ต่างจากหน้าจอรายการอาหาร ทันทีที่รีเหยาเพ่งกระแสความคิด ดาวทลายทัพก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสายหนึ่ง พุ่งวาบออกไปในบัดดล เช้าวันถัดมา ยวนฉีซึ่งยุ่งวุ่นวายตลอดคืนก็กลับมาที่ลานปรับแต่งกระสวยบินอีกครั้ง แม้ว่าดวงตาของมันจะแดงกล่ำด้วยเส้นเลือด แต่สีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นเต้นรอคอย อย่างไรก็ตามท่าทางดุจคนสูญเสียวิญญาณของเถ้าแก่ซุนและเหล่าช่างซ่อมบำรุงกลับสร้างความงุนงงให้แก่มันไม่น้อย เมื่อได้เห็นสีหน้าหวาดสะพรึงและปากที่อ้าค้างของคนเหล่านั้น ดูราวกับว่าในห้องทำงานปรับแต่งที่ด้านหลังพวกมันมีสัตว์ร้ายไร้เทียมทานจากยุคดึกดำบรรพ์ยืนตะงาดอยู่ก็มีป่าน